ดีครับผมชื่อฮิปนะผมจะมา แค่เซิร์ฟ Minecraft 0.12.1 นะครับ นี่นะครับเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรอแค่อีก ประมาณสัก2-3 นาทีนะครับ ให้ผู้ชมจดนะครับ จดไว้เลยนะครับ ผมจะไม่คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับ จดไว้เลยนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่นะครับ เขียนตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เวลานะครับ ดูกันชัดเลยนะครับ
สองคนนั้นยังไม่ตายหรอ
2 1 0นะครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟนะครับรีบจบนะครับ
มีแต่เรื่องอ่ะ ไปไหนที่หลังบอกกันด้วย
เดี๋ยวผมตัดคลิปดีกว่านะครับ มาอยู่กับผมนะครับ นี่นะครับผมเครื่องเมื่อกี้ผมตัดคลิปนะครับ โอ้ยกระโดดเร็วมาก มีเอฟเฟกต์เหรอไม่รู้นะเนี่ย นี่ นี่เป็นของรับฟรีเหรอ เอ้ดี อยากได้สายแล้ว เย้ โอ้โห ตั้งใจมากโอ้โห วิได้เท่าไหร่ ได้สเต็งนี่สเต็งว่าตีแรง ตีแรงด้วยนี่ ตีแรง damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้โดดสูง
เหมยตกลงมาในบึงนี้ค่ะ
วัด
แม่มดไพรต้องจับเหมยมาที่นี่แน่
เจอแล้ว
เจ้าข่าวอยู่ แต่เรามีกลีบเงิน แม่มดไพรตัวสิ่งนี้ค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ละ ไปไปไปต่อไปเลย ขอเปิดตัวมาก็ให้ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเลยนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปกันนะ มันมีการแหลกได้อีกนะครับโอ้โห ผมนี่ต้องกระโดดสูง สูงสูงเข้าไว้ น้หนาวนะ
จะมอบพลังให้กับพวกเราได้
ทรายมันจะโดดนะครับ งั้นเราจะเดินนอกทราย
จะใช้เล่ห์กลอะไรก็ยากที่จะสำเร็จ แต่ข้ามีวิธี ที่จะให้เจายอมมอบพลังให้กับข้าปฏิบัติ
หลุดนะครับ เข้าใหม่ นะก็ไปอยู่กับผม อีกครั้งนะครับ เออน่าจะ ธรรมดานะ ฟิต แมน เอาแมนแมนดีกว่า เอาแต่แมนแมนนะ อุ้ยได้ป้องกัน สามเลยอะระดับสาม สุดยอด
ตัวกันอยู่ที่นี่ สายเลือดทั้งหลาย
อุ้ย ซูเปอร์แมนนะ
ในเมื่ออดีตหวนคืนมาไม่ได้
โอ้ ใหญ่มากตีกันได้ไหมเนี่ย
ข้ากลับมีทางเลือกอีกครั้ง
โอ้สปา
ข้ากับเจ้า จะอยู่ด้วยกัน
นี่นะครับ
ด้วยกัน
ฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็ไม่รู้นะ ไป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  เออ ตอนนี้เราหนักมาก อะ ไอ้นี่มันชอบตีตีตีมัน เอ้าโอ๊ยตายเฉย โอ้โห ยังตายได้อีก แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัพคลิปต่อด้วยนะครับ บ๊ายบาย